สวัสดีครับ ทุกคน พบกับผม ช่องทั่วทีปทั่วแดน หรือรอนบรรจงสร้างครับ สวัสดีก็วิ่งยังไรครับสิพามาส้มโคกหนองนาครับส้มไม้ป่าครับ ไม้ป่าปลูกได้สองปีกว่าครับหอดพฤศจิกาสิครบสามปีครับ บ่ค่อยมีเวลาดูแลปานใดครับนี่ เพราะว่าผมแล่นเข้าสวนยางครับ วางจาก ยอดกดแล้วผมก็ มาดูแลครับ ตัวนี้จะเป็นพะยูงย่างหน้า แล้วก็ สักทองครับแซมไปด้วยพร้าวกับกล้วยครับ ข้างล่างก็จะเป็นพวก ตะไคร่ครับ แล้วก็ข่าแดงครับแล้วก็สับปะรด แซมไปครับ นี่ครับ ตัวนี้สักทองสูงตัวหัวครับ หกเมตรเจ็ดเมตรแล้วครับนี่ เดี๋ยวจังหน่อยสิหาเสือ เห็ดมาใส่ในเหงาย่างนาครับ ตัวนี้ก็พะยูงครับ ยางนา เดี๋ยวว่างๆสิไปหามาปลูกอีกอยู่ครับ กะ ว่ามีอย่างไรครับตรงนั้นก็จะเป็น ร้านพักครับหอมแบงครับ แม่เอามาเน็บมือนั้น ส่วนมากฝั่งนี้สิหลายกว่าครับฝั่งพุ่นดินมัน แข็งครับมันเป็นหินบ่ค่อยได้บำรุงครับ ฝั่งนี้มันเป็นกันหนาครับเห็นบ่นี่ครับนี่ ตัวนี้ก็น่าจะของครับนั่น มาแบ่งขุดโขกหนองนาอยู่นี่มันเป็นโนนครับมองที่ขุดอยู่นี่ตรงนี้นี่ นี่ก็สิมี ผักขาครับชะอมผมแต่งกิ่งไปเหมือนนั้นมันดกแห้งมันหกมันงำมูงำเผางำม่วง นี่ยางนา ครับ นี่ก็เผาจักเผาหยังหรอกครับบ่ฮู้ พอเราเอามาเน็บให้เราเห็นทีมันว่าง เพราะว่าบ่ค่อยมีทุนซื้องบเพิ่นปานใดครับไม้แดงครับตัวนี้ไม้แดง ไม้แดงมีสองต้นครับต้นนี้ต้นใหญ่เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งต้นน้อยว่าเพิ่นสิ หลอดบ่ก่อนหน้านั้นผมถ่ายไว้อยู่ครับ เพราะว่า มันแหลงแห้งครับเพิ่นตายไปยอดเพิ่นขึ้นแล้วเพิ่นก็ เหี่ยวเหี่ยวแบบ ตายแบบ เหลือแต่งานะครับเอ้านี่ครับยังอยู่อยู่ นี่แต่ก่อนแตกยอดขึ้นแบบนี้ ยอดอ่อนครับนี่ นี่ตัวเก่าเพิ่นเห็นบ่นี่ ยอด ยอดต้นไอ้ลำต้นตัวนี้ แตกขึ้นมาแบบนี้ บัดนี้ก็ ตายไปนี่แหละครับที่เหลือตัวนี้ขึ้นมาแทนครับรอบที่สองครับนี่ ขึ้นแบบนี้นี่ครับถ้าเบิ่งมันสิรอดบ่ครับ นี่ ตรงนี้เป็นไอ้ เม็ดขาวๆนี่ผมใส่ปุ๋ยไอ้ปุ๋ยลาซ่าครับ ของเกษตรครับ เพิ่นว่าบ่แม่นเคมีครับผมก็เลยลองเอามาใส่เบิ่ง หลังจากที่ใส่ไปในสวนนี้ ทั้งหมดนั้น รู้สึกว่าก็เขียวขึ้นมาอยู่ครับ ตรงนี้ก็สิเป็น ถนนครับทางคอนกรีตครับ มีทางเขา อ้อมเลยครับ เขาออกทางใดก็ได้ครับทางหน้าทางหลังทางข้าง ได้หมดเลยครับ ตัวนี้ชะอมครับ ชะอมที่ของ โคกหนองนาเพิ่นให้มาแหละครับ เอามาปลูกไว้มีประมาณสิบต้นครับสิบเหงา ว่าสิขยายพันธุ์บ่ทันมีเวลาอยู่ครับนี่ มื้อนั้นผมเก็บไปได้ฮุบหนึ่งใหญ่เติบครับ อ่าฝั่งนี้ก็สิเป็น ต้นเพกาครับหรือว่า บักเลียนฟ้าครับ แม่แล้วเอามาเหน็บไว้ให้ ติดทางครับฝั่งนี้ติดถนน ไปหมู่บ้านอื่นครับเพราะว่าสิปลูก ไม้ต้นใหญ่บ่ได้ครับ เดี๋ยวออกมา ทางเขาเจ้าขวางทางเขาอีกครับ นี่ลักแดนครับ นี่ก็คือกันครับลิ้นฟ้าครับ กำลังปลง วังแหลงวังเมษานั่นผมสูบน้ำหดจนน้ำเบิดบ่อนี่ครับ นี่ก็ต้นหนึ่งครับมีสามต้นครับสองต้นนี้ยังหน่อยอยู่ครับ พาเบิ่งบรรยากาศครับ กะ บ่มีหยังหลายหรอกครับฟังนี่ ฟังผุนแห้ง มันอยู่โน่นครับอยู่หันมันมีแต่หินครับนี่เห็นบ่ครับนี่แหละ เขาเอาดินก้นบ่อขึ้นมาให้ครับเขาบ่ได้แยกไว้ให้เพราะว่า บอกเขาเขากะ บ่เฮ็ดให้ครับมันก็ต้องมี นั่นมีนี่อีกผมก็เลย บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวเราค่อยปรุงเอาครับ